วันนี้พี่เพ็ญสวัสดีมื้อเช้านะคะ วันนี้พี่เพ็ญก็ได้ให้น้องเขาเอาผึ้งที่ต้นมะขามหวานของพี่เพ็ญนะคะ ก็นี่จะเป็นรังผึ้งป่านะคะ ผึ้งหลวงผึ้งป่า อันนี้แค่เศษ1/4นะคะ เราได้แบ่งกันไป 3-4 คนนะคะ เป็นรังผึ้งอ่อนๆเลยเห็นไหม มีลูกอ่อนอยู่ในเนี้ย อันนี้พี่เพ็ญจะทำเมนูหมกรังผึ้งนะคะ รังผึ้งปิ้งนั่นเอง พี่เพ็ญก็จะตำเนี่ยค่ะ ใบกะเพรา แต่วันนี้พี่เพ็ญใช้เป็นกะเพราแดง ใบกะเพรา เกลือ น้ำตาล รสดีนิดนึง ตำให้ละเอียดแล้วก็พริกค่ะ กระเทียม แล้วก็เอามาโปะโปะทาแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ทาเข้าไปแล้วพี่เพ็ญจะเอาไปปิ้ง แต่จริงๆพี่เพ็ญไม่ได้ก่อไฟวันนี้พี่เพ็ญก็จะใช้ด้วยการอบหม้อลมร้อน เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวพอมันโดนความร้อนไปมันละลายหมดก็จะเหลือแต่ผึ้งอ่อนนะคะ เป็นตัวผึ้งอ่อนขาวโพลนเลยค่ะ เพราะมันโดนความร้อนเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ ก็เป็นเมนูที่หาทานไม่ได้แล้วค่ะ แถบนี้อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ ทาเหมือนกัน อีกฝั่งหนึ่งก็ทาเข้าไป เนี่ยค่ะ หากินยากมากครับ วันนี้ทำให้แฟนกินนะครับ แฟนมาจากนอร์เวย์ก็พากินแต่ของบ้านๆเรา แล้วตอนสุกพี่เพ็ญจะลงให้ดูอีกทีว่ามันหอมละมุนขนาดไหน
หนาวไหมนะ
<laughs> ก็ตอนนี้ก็เนี่ยจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปปิ้ง แต่เราไม่มีตัวที่จะปิ้งนะคะ วันนี้เราใช้หม้ออบลมร้อน เดี๋ยวก่อนค่ะ เห็นไหม พอปิ้งแล้วเวลาสุกมันก็จะเหลือแต่ตัวรังผึ้งอ่อน แต่วันนี้พี่เพ็ญคิดว่ากินไม่หมดอะค่ะ ก็สองคนก็น่าจะเก็บไปฝากพี่สาวอีกท่อนหนึ่ง ให้พี่สาวได้กินของอร่อยอร่อยเหมือนเรา นะคะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ เห็นไหม ลูกอ่อนมันก็จะประมาณนี้ค่ะ พอปิ้งเสร็จก็จะเป็นลูกอ่อนเนี่ยนะคะ อ่อนๆเลยเห็นไหม นี่รังผึ้งอ่อนๆเลย เล็บพี่เพ็ญก็จะดำๆหน่อยนะครับ เล็บเกษตรกร <laughs> ก็เอามาใส่เลยค่ะ แล้วไปหมก เดี๋ยวตอนสุกจะแกะให้ดูอีกทีนึง ก็จะประมาณนี้ หากินยากมาก แต่ก่อนพี่เพ็ญกินไม่เป็นนะคะ คือไม่เคยรู้จักเลย ทีนี้มาจากกรุงเทพแล้วน้าข้างบ้านแกเอามาให้กิน แกหมกมาแล้วแกแบ่งให้กินนิดหน่อย โอ้โห หลังจากนั้นมาเป็นเมนูที่พี่เพ็ญอยากจะแสวงหาเลยค่ะ คืออยากได้ทานอ่ะ มาแล้วต้องได้ทานอ่ะ ก็เป็นอะไรที่หายากมากๆเลย ก็คลิปนี้ก็จะลงให้ดูประมาณนี้ เดี๋ยวตอนสุกพี่เพ็ญจะแกะให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ สวัสดีจ้า